สำหรับคลิปนี้ขอ สองร้อย ไลค์และ ยี่สิบ แชร์ เพื่อสนับสนุนผลักดันในการทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องใหม่ๆออกมาอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ คืนหนึ่งในบ้านตระกูลแลนดอน ระหว่างที่พีทแลนดอนและเอเลนแลนดอนกำลังเตรียมตัวจะออกไปงานเลี้ยง แต่เนื่องจากพวกเขาไม่อยากปล่อยให้แดเนียลแลนดอนลูกสาวของพวกเขาต้องอยู่บ้านตามลำพัง พวกเขาจึงได้จ้างมิแรนดาอีวานมาเป็นพี่เลี้ยงให้อยู่ดูแลลูกสาว หลังจากมิแรนดามาถึงบ้านของครอบครัวแลนดอน พีทกับเอเลนก็ไปเปิดประตูต้อนรับกันในทันที พร้อมพาเข้าไปในบ้านเพื่อให้ดูแฟ้มแนะนำในการดูแลเด็ก ไม่ว่าจะเป็นรายการของใช้ อาหารที่กินได้ รายการทีวีที่อนุญาตให้ดู และสิ่งที่แดเนียลกลัว รวมถึงเบอร์โทรในกรณีฉุกเฉิน ทั้งหมดเพื่อให้ง่ายต่อมิแรนดาในการดูแลแดเนียล ไม่นานพีทก็เข้ามาเรียกเอเลน เพื่อเตือนเธอไม่ให้ไปงานเลี้ยงสาย สองสามีภรรยาจึงรีบออกไปสนุกที่งานเลี้ยงตามภาษา และปล่อยให้แดเนียลกับมิแรนดาอยู่กันสองคน หลังจากพีทกับเอเลนออกจากบ้านไปได้สักพัก มิแรนดาก็ชวนให้แดเนียลพาไปดูห้องนอน เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ ซึ่งทั้งคู่ก็ตื่นเต้นกันเป็นอย่างมาก มิแรนดาอีวานมีความสามารถในการเป็นเพื่อนกับเด็กๆ เธอเข้าใจปัญหาและความกลัวของเด็กได้เป็นอย่างดี แต่ในคืนนี้เธอได้มาพบกับเด็กพิเศษคนหนึ่งที่มีปัญหาประหลาด ซึ่งจะขยายความผูกพันของเธอด้วยความจริงอันน่ากลัว สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากช่อง พี่หมีตบเด็ก ช่องที่น่าสนใจในการเล่นเกม และได้เงินจริง มีเกมหลากหลายให้ได้เลือกเล่น และลองสัมผัสกัน นอกจากนั้นยังมีการแนะนำเทคนิคต่างๆ มากมายในช่อง อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆ เพิ่มเติมสำหรับผู้อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ไม่นานแดเนียลก็พามิเรนดาเข้ามาถึงห้องนอน เธอพยายามแนะนำของเล่นต่างๆ มากมายในห้อง แต่แล้วมิเรนดาก็ไปสะดุดตากับตู้เก็บคอลเลกชันตุ๊กตาบาร์บี้นับสิบตัว พร้อมชมว่ามันสวยมากๆ แต่แดเนียลกลับรีบห้ามนำพวกมันออกมาเล่น พร้อมชวนมิเรนดาให้เธอช่วยเลือกเกมกระดานที่มีอยู่มากมายไปเล่นแทน แต่แล้วจู่ๆตุ๊กตาบาร์บี้ตัวหนึ่งก็ล้มลง มิเรนดาจึงพยายามช่วยตั้งมันขึ้นมาใหม่ แต่แดเนียลก็รีบเสนอตัวทำมันด้วยตัวเอง พร้อมบอกว่ามันต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เธอเดินไปคว้ากุญแจเพื่อเปิดตู้ แต่ระหว่างที่เธอกำลังตั้งตุ๊กตาให้เหมือนเดิม จู่ๆแดเนียลก็ร้องขึ้นมา เพราะนิ้วของเธอได้กลายเป็นแผล และมีเลือดออก มิเรนดาที่เห็นก็คิดว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุกระจกบาดเล็กน้อย แต่แดเนียลกลับพยายามบอกว่าเธอโดนตุ๊กตาชื่อแซลลี่กัด แถมยังบอกอีกว่าแซลลี่โกรธ เพราะอิจฉาที่เห็นเธอมาเล่นกับมิเรนดา แต่มิเรนดาที่ได้ยินก็มองว่ามันเป็นแค่จินตนาการของเด็ก พร้อมพาแดเนียลออกจากห้องนอนไปชั้นล่าง เพื่อหาโกโก้ร้อนดื่มกับป๊อปคอร์นและหาอุปกรณ์ทำแผล โดยลืมล็อกตู้และเสียบกุญแจค้างไว้ เวลาต่อมาในห้องครัว ระหว่างที่มิแรนดากำลังชงโกโก้ แดเนียลก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาของเธอ ไม่ว่าจะเป็นแซลลี่ที่ไม่ชอบโกโก้หรือช็อกโกแลต เคที่ซึ่งชอบของหวาน และกลัวความมืด แองจี้กลัวน้ำ ซึ่งมิแรนดาที่ฟังก็ไม่เชื่อ แต่ก็พยายามเล่นตามน้ำไป ระหว่างนั้นแดเนียลก็นึกออกว่าลืมเกมกระดานไว้บนห้องนอนชั้นบน เธอจึงขึ้นไปหยิบมันมาเล่น ซึ่งระหว่างที่มิแรนดากำลังรอ เธอก็หยิบหนังสือจิตวิทยาเด็กมาอ่าน เนื่องจากเธอมีความฝันด้านงานดูแลเด็ก แต่แล้วจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงแดเนียลที่ร้องตกใจดังขึ้น เธอวิ่งเข้าไปที่ห้องนอนทันที แดเนียลหันมาบอกกับมิแรนดาด้วยสีหน้าที่ตกใจว่าแซลลี่ได้หายตัวไปจากตู้ เธอพยายามโทษที่มิแรนดาลืมล็อกตู้ และเสียบกุญแจค้างไว้ เป็นเหตุให้แซลลี่หนีไปพร้อมกุญแจได้สำเร็จ มิแรนดาจึงเสนอให้ไปช่วยกันหาแซลลี่ แดเนียลจึงเล่าว่าแซลลี่ชอบที่มืดมากๆ ทั้งสองคนจึงตัดสินใจลองไปหาที่ห้องนอนของพีทกับเอเลน
I bet Shelly took it. Let's go find her.
หลังจากมิแรนดาได้เข้าไปในห้องนอนของพีทกับเอเลน จู่ๆเสียงแก้วแตกก็ดังมาจากชั้นล่าง แดเนียลกับมิแรนดาจึงพากันตามเสียงไปดู และพบกับแก้วโกโก้ที่ตกลงมาแตก แดเนียลที่เห็นจึงอธิบายไปว่ามันเป็นฝีมือของแซลลี่ เพราะเธอเกลียดของหวาน แต่ทางมิแรนดาที่ได้ยิน ก็มองว่ามันเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อ และคิดว่าเรื่องทั้งหมดแดเนียลเป็นคนกระทำเพียงเพราะเธอเอาใจใส่ไม่พอ ส่วนแดเนียลก็พยายามปฏิเสธ และเล่าว่าแซลลี่เคยหลุดออกมาจากตู้ก่อนหน้านี้ และได้ทำกาน้ำชาของเอเลนแตกเสียหาย แต่แดเนียลก็ปิดเรื่องไว้ โดยการบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ มิเรนดาที่ได้ฟังจึงรู้ว่าพีทกับเอเลน ไม่รู้ว่าลูกสาวของตนเองไม่ปกติ แดเนียลที่เริ่มรู้ว่ามิเรนดากำลังใช้จิตวิทยากับเธอ จึงเริ่มโวยวาย เพราะเธอให้เหล่าตุ๊กตาออกจากตู้มาไม่ได้ แต่แล้วระหว่างที่แดเนียลกำลังเดินออกมาด้วยอาการหงุดหงิด เธอก็สะดุดล้มลงไปโดนเศษแก้วที่พื้นบาด และเมื่อมองดูที่พื้นก็ได้พบแซลลี่ มิเรนดาที่เห็นจึงตัดสินใจโทรหาเอเลน เพื่อถามถึงที่เก็บกล่องปฐมพยาบาล และได้ทราบว่ามันอยู่ในห้องน้ำชั้นบน
I just need to know where the first aid kit is. Danielle cut herself.
หลังจากมิเรนดาพาแดเนียลมาถึงห้องน้ำและทำแผลจนเสร็จพร้อมกับตุ๊กตาแซลลี่ แดเนียลก็ต้องการนำแซลลี่ไปเก็บไว้ในตู้ตามเดิม
We have to put Shelly back.
แต่แล้วเมื่อทั้งสองคนมาถึงห้องนอนของแดเนียล ทั้งคู่ก็ได้เห็นว่าตุ๊กตาบาร์บี้ในตู้เก็บทั้งหมดหายไป มิเรนดาจึงคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของแดเนียลที่อาจทำไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่แดเนียลก็ปฏิเสธ และพยายามอธิบายว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของแซลลี่ ซึ่งเธอเป็นคนเอากุญแจไปซ่อน รวมถึงล่อพวกเธอไปชั้นล่าง ตามด้วยการแอบมาปล่อยเพื่อนตุ๊กตาในตู้ทุกตัว มิเรนดาที่ได้ยินจึงยอมตามน้ำไปอีกครั้ง และชวนแดเนียลไปหาเหล่าตุ๊กตาทั้งหมดที่ชั้นล่าง แต่แล้วทันทีที่ทั้งสองเดินออกมาจากห้อง พวกเธอก็ได้พบกับตุ๊กตาบาร์บี้ตามบันได ซึ่งมิแรนดาก็ได้ไล่เก็บพวกมันไปทีละตัว จนกระทั่งมาถึงชั้นล่าง จู่ๆแดเนียลก็ได้ชี้ให้เห็นเหล่าตุ๊กตานับสิบตัวในห้องนั่งเล่น ที่กระจายอยู่ไปทั่ว พวกมันต่างจ้องมองมาหาทั้งสองคน ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินดูรอบๆอยู่นั้น จู่ๆก็มีแจกันใบหนึ่งจากหลังตู้ร่วงลงมาใส่มิแรนดา ด้วยความโชคดี แดเนียลช่วยดึงตัวเธอไว้ แต่เมื่อมองขึ้นไปเธอก็ได้พบว่ามีตุ๊กตาแซลลี่อยู่บนหลังตู้ นั่นทำให้มิแรนดาแปลกใจเป็นอย่างมาก เธอมองไปที่เศษแจกัน และได้พบสร้อยข้อมือซึ่งตกอยู่ที่พื้น ซึ่งแดเนียลที่เห็นเหมือนกันก็รีบแสดงความเป็นเจ้าของทันที พร้อมกับนำสร้อยไปสวมที่ข้อมือ ซึ่งมันใหญ่กว่าแขนเธอเป็นอย่างมาก ระหว่างนั้นมิแรนดาก็เริ่มเชื่อสิ่งที่แดเนียลบอก และตัดสินใจที่จะโทรไปบอกเอเลน เพื่อรายงานถึงเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น และเตรียมพาแดเนียลไปอยู่ที่บ้านของเธอสักพัก แต่ในระหว่างนั้นมิแรนดาก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเหล่าตุ๊กตาไม่ได้อยู่ที่เดิม จากที่เธอเคยเห็นพวกมัน เมื่อเธอใช้โทรศัพท์บ้านติดต่อเอเลนได้สักพัก จู่ๆสัญญาณก็ขาดหายไปโดยที่ยังคุยไม่เสร็จ เมื่อตรวจสอบ เธอก็ได้พบว่าสายโทรศัพท์บ้านถูกตัดจนขาด มิแรนดาจึงไปหยิบโทรศัพท์มือถือส่วนตัวมาใช้ แต่แบตเตอรี่ของมันก็ดันหายไป ซึ่งระหว่างที่เธอกำลังมึนงงอยู่นั้น แดเนียลก็หายตัวไป มิแรนดาได้พบเศษกระดาษแผ่นหนึ่งติดไว้ที่ตู้เย็น มันมาจากหนังสือเรียนของเธอ โดยมีการไฮไลท์ข้อความว่าเด็กที่เล่นคนเดียว อาจมีความเสี่ยงให้เกิดปัญหาตามมา มิแรนดาที่อ่านจบ จึงเริ่มตามหาแดเนียลทันที ไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงร้องที่ชั้นบนของตัวบ้าน พร้อมเหล่าตุ๊กตาที่ยืนขวางตามบันได แต่ด้วยความรีบร้อน และรองเท้าส้นสูงของเธอ จึงทำให้เธอพลาดวิ่งตกบันไดจนสลบไป เวลาต่อมา มิแรนดาฟื้นขึ้น พร้อมความรู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังลากตัวเธอ แต่แล้วเมื่อลองเอื้อมมือไปคว้า เธอกลับหยิบได้ตุ๊กตาบาร์บี้มา เมื่อตั้งสติได้ มิแรนดาก็รู้ว่าเหล่าตุ๊กตาเป็นคนลากเธอออกมา ไม่นานแดเนียลก็กรีดร้องขึ้นมาอีกครั้งจากชั้นบนตัวบ้าน มิแรนดาจึงพยายามวิ่งขึ้นไปช่วย แต่เหล่าตุ๊กตาบาร์บี้ก็พยายามขวางเธอไว้ มิแรนดาจึงคว้าตุ๊กตายูนิคอร์นแถวนั้นมาปัดพวกมันออกไป จนมาถึงห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ซึ่งเหล่าตุ๊กตาบาร์บี้ก็ยังพยายามขวางมิแรนดาเอาไว้ แต่เธอก็ปัดพวกมันจนกระเด็นไปตามเคย พร้อมเข้าไปหลบในห้องเปลี่ยนเสื้อกับแดเนียล หลังจากหลบกันมาได้สักพัก มิแรนดาก็ชวนให้แดเนียลหนีออกจากบ้าน เพราะมันไม่ปลอดภัย แต่แดเนียลก็แย้งว่าพวกตุ๊กตาตามเพียงแค่เธอคนเดียว มิแรนดาที่ได้ยินก็ได้แต่แปลกใจ ไม่นาน แดเนียลที่ได้เห็นตุ๊กตายูนิคอร์นในมือของมิแรนดา เธอจึงพยายามแย่งมันมา พร้อมแสดงความเป็นเจ้าของ นั่นทำให้กระเป๋าใบหนึ่งร่วงลงมาจากตุ๊กตา มิแรนดาจึงลองหยิบมันขึ้นมาดู และได้เห็นรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่สวมสร้อยข้อมือเหมือนกับที่แดเนียลสวมอยู่ ซึ่งระหว่างนั้นเหล่าตุ๊กตาก็พยายามพังประตูเข้ามา มิเรนดาจึงเปิดกระเป๋าดูต่อ และได้พบกับบัตรประชาชนของพี่เลี้ยงคนก่อนๆหลายสิบคน ซึ่งแดเนียลที่เห็นก็บอกว่าเธอแค่อยากมีพวกเขาเป็นเพื่อน แต่มิเรนดาที่เห็นบัตรประชาชนทุกใบล้วนมีชื่อเหมือนกับตุ๊กตาของแดเนียล เธอจึงปะติดปะต่อเรื่อง และได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว เหล่าตุ๊กตาคือพี่เลี้ยงที่เคยถูกจ้างมาดูแลแดเนียล ซึ่งเธอทำให้พี่เลี้ยงทุกคนกลายเป็นตุ๊กตา และสิ่งที่พวกตุ๊กตาทำไป ทั้งหมดเป็นเพราะพวกมันต้องการเตือนให้มิเรนดาหนี แต่แดเนียลที่ไม่อยากให้เธอจากไป และต้องการมีเพื่อน เธอก็รีบเข้าไปกอดมิเรนดาเอาไว้ และพยายามขอร้องไม่ให้เธอไป ซึ่งมิเรนดาก็ดิ้นไม่หลุด เวลาต่อมาในคืนเดียวกันนั้น พีทกับเอเลนได้กลับมาถึงบ้าน และได้พบว่าลูกสาวนั่งหวาดวิตกอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามืดๆ นั่นทำให้เขาโมโห และโทรไปต่อว่าบริษัทที่ส่งพี่เลี้ยงมาดูแลแดเนียล ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งที่สามแล้วของบริษัทนี้ ในเวลาเดียวกันที่ห้องนอนของแดเนียล เอเลนพยายามเก็บตุ๊กตาบาร์บี้ที่เกลื่อนไปทั่วบ้าน มาไว้ในตู้จนครบ พร้อมบ่นถึงการเล่นของลูกสาวที่ไม่รู้จักเก็บของ และเข้าใจว่าลูกสาวของเธอซนมาก จนไม่มีพี่เลี้ยงคนไหนทนไหว เธอจึงสั่งกักบริเวณเด็กน้อย ก่อนจะเดินออกไปจากห้อง ไม่นาน แดเนียลก็ลุกขึ้นจากเตียง และเดินไปที่ตู้เก็บตุ๊กตาของเธอ พร้อมต่อว่าเหล่าตุ๊กตาบาร์บี้ทั้งหมด และสัญญาว่าจะกักบริเวณพวกมันไปตลอดกาล ตามด้วยการไขกุญแจเปิดตู้ออก และเอาตุ๊กตามิเรนดาเข้าไปวางเก็บไว้ในตู้ ก่อนที่เธอจะกลับไปนอนที่เตียงตามเดิม มิเรนดาอีวาน คิดว่าเธอได้ช่วยเด็กน้อย ให้เอาชนะความกลัวไปได้ แต่ตอนนี้เธอกลับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จากความกลัวในตู้กระจก ความกลัวอีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะจองจำเธอไปอีกแสนนาน จบกันไปกับ Twilight Zone ปี สองพันสอง ตอน The Collection สำหรับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ ก่อนจบคลิปบอกผมกันหน่อยครับว่า ถ้าท่านผู้ชมต้องไปเป็นพี่เลี้ยงให้เด็กน้อยอย่างแดเนียล จะทำยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ see you.